องค์ประกอบที่สามอยากให้คุณดูครับองค์ประกอบนี้สำคัญไม่แพ้เลยท่าอากาศยานนะครับก็บอกว่าท่าอากาศยานหมายถึงสถานที่จอดอากาศยานเพื่อขนส่งผู้โดยสาร ขนส่งสินค้า ซ่อมบำรุงรักษาแวะพักนะครับมันถูกแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะกลุ่มแรกคือท่าอากาศยานพาณิชย์อันที่สองท่าอากาศยานเอกชนและอันที่สามท่าอากาศยาน ทางทหาร อธิบายเพิ่มเติมเหมือนครับท่าอากาศยานพาณิชย์คือให้บริการสายการบินไหนๆก็มาลงได้เสียเงินเสียค่าใช้จ่ายเนาะสุวรรณภูมิดอนเมืองเป็นท่าอากาศยานพาณิชย์ภูเก็ตเชียงใหม่เป็นท่าอากาศยานพาณิชย์ ท่าอากาศท่าอากาศยานส่วนบุคคลหรือท่าอากาศยานเอกชนอาจจะเป็นท่าอากาศยานเฉพาะของหน่วยงานของธุรกิจ นะครับจะลงได้จะขึ้นลงได้ต้องขออนุญาตไม่ได้เปิดทำการค้าท่าอากาศยานเอกชนเป็นท่าอากาศยานเฉพาะของธุรกิจสุดท้ายท่าอากาศยานทหารนะครับ ในบ้านเราเรา mix เราผสมกันระหว่างท่าอากาศยานทหารกับท่าอากาศยานพาณิชย์เข้าไว้ด้วยกันดอนเมืองก็เป็นทั้งสองอย่างท่าอากาศยานทหารด้วยท่าอากาศยานพาณิชย์ด้วยอู่ตะเภาก็เหมือนกันครับเป็นท่าอากาศยานทหารด้วยท่าอากาศยานพาณิชย์ด้วย ในท่าอากาศยานประกอบด้วยอะไรบ้างครับมันมีส่วนประกอบอยู่สองส่วนส่วนที่เป็น Air Side Air Side เรียกกันว่าเขตการบินเนาะกับส่วนที่เป็น Land Side Land Side คือนอกเขตการบินครับส่วนที่ไม่มีอากาศยานอยู่ ผมแบ่งสองกลุ่มคร่าวๆครับกลุ่มแรก Air Side Air Side เป็นกลุ่มที่มีอากาศยานอยู่ Land Side เป็นกลุ่มที่ไม่มีอากาศยานหรือไม่มีเครื่องบินอยู่ Air Side มีอะไรบ้างมี Runway มี Taxiway มี Apron มี Ramp มี Aircraft Stand นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าแต่ละอันคืออะไรนะส่วนนอกเขตการบินหรือ Land Side มี Passenger Terminal Cargo Terminal และ Control Tower ไล่ดูครับ Runway Runway ก็เป็นพื้นที่ที่ให้อากาศยานขึ้นและลง พื้นที่ที่ให้อากาศยานขึ้นและลง Taxiway เป็นพื้นที่ที่ให้อากาศยานเคลื่อนที่จากอาคารผู้โดยสาร ไปสู่รันเวย์อันที่สาม Apron ครับเป็นพื้นที่ในการจอดเพื่อซ่อมบำรุง พื้นที่ในการจอดและซ่อมบำรุง อันที่สี่ครับ Ramp เป็นพื้นที่ในการเตรียมให้บริการการบินหรือคุณอาจจะเขียนว่า ramp เป็นพื้นที่ในการจอดรับผู้โดยสารจอดรับส่งผู้โดยสารเนาะ Aircraft Stand ครับเป็นพื้นที่ที่ให้อากาศยานจอดค้างคืน หมายความว่าเครื่องบินลำนี้ไม่มี activity ไม่มีกิจกรรมอะไรในการทำและจอดค้างคืนเฉยๆ อ่าก็จะเป็น Aircraft Stand ส่วน ramp สำหรับผู้โดยสารขึ้นลงเนาะจอดเพื่อให้ผู้โดยสารขึ้นลง Passenger Terminal อาคารผู้โดยสารนะครับ Cargo Terminal อาคารสินค้าและ Control Tower หอควบคุม ไอตัวนี้ผมออกสอบนะเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีในเรื่องของสนามบิน คุณจำเป็นจะต้องอธิบายแต่ละส่วนให้ได้ ไม่ไม่ได้อธิบายคุณเนาะจำเป็นจะต้องรู้ว่าแต่ละส่วนของของสนามบินมันมีอะไรบ้างจากสไลด์นี้ผมแบ่ง Air Side กับ Land Side ออกเป็นสองส่วน ส่วนที่เป็นสีเทาๆอมม่วงเนี่ยก็จะเป็น Land Side หมดเลย เป็นนอกเขตการบิน ส่วนที่เป็นสีเทาๆจะกลายเป็น Air Side หมดเลย เป็นเขตการบิน เทาอมม่วงอันนี้เนาะ Hangar Maintenance Terminal Tower Frame แบบนี้เป็น Land Side นอกเขตการบิน ไม่มีอากาศยานเข้าไปเกี่ยวข้อง เส้นนี้จะเป็นเส้นรันเวย์ครับ ให้เครื่องบินขึ้นและลง เครื่องบินจะขึ้นและลงได้ตามกระแสลมเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไป นั่งดูเครื่องบินที่ดอนเมืองบ่อยๆเนี่ยคุณจะเห็นบางวันเครื่องบินลงจากใต้มาเหนือ บางครั้งก็ลงจากเหนือไปใต้แบบนี้ขึ้นอยู่กับแรงลมว่าพัดไปในทิศทางไหน ส่วนสีเทาๆตัวนี้ที่มีเส้นเหลืองๆเชื่อมโยงด้วยเนี่ยเป็น taxiway ที่ต้องมีเส้นเหลืองๆเชื่อมโยงด้วยเพื่อเป็นไกด์ให้นักบินเอาล้อ nose เนี่ยวิ่งตามเส้นที่เป็น taxiway ได้นะครับไอตัวนี้จะเป็น ramp ramp ก็คือพื้นที่ที่ให้บริการเตรียมก่อนขึ้นบิน นะครับเป็นพื้นที่รับส่งผู้โดยสาร จะอยู่ติดกับอาคารผู้โดยสาร นะครับ Aircraft Stand ครับเป็นพื้นที่ที่ให้ เครื่องบินจอดนะจอดจอดนอนพักจอดค้างคืนอะไรก็ว่าไปนะครับตัวนี้เป็น Apron Apron คือพื้นที่ที่ให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องบินนะครับโอเคเนาะตัวนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับโดยส่วนใหญ่สนามบินเกือบทุกสนามบินในโลกนี้เนาะถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆก็จะมีเชื่อมโยงกับสถานีรถไฟเข้าไว้ด้วยกันมีแต่บ้านเราเนี่ยแหละครับที่ใช้รถยนต์เยอะหน่อย รถก็เลยติดมโหฬารที่เมืองนอกเขาใช้ ท่าอากาศยานจะต้องเชื่อมโยงกับสถานีรถไฟแล้วใช้ระบบการขนส่งทางรางในการขนส่งผู้โดยสารเชื่อมโยงระหว่างสนามบินกับตัวเมือง นะครับ เมื่อ สองสัปดาห์ที่แล้วเด็กเวียดนามถามว่าตัวสนามบินทำไมมันถึงต้องอยู่นอกเมืองเขาบอกเวียดนามจะจะสร้างสนามบินใหม่แล้วก็สนามบินที่สร้างมันอยู่ไกลจากเมืองมากเขาบอกรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่า ทำไมถึงไม่สร้างติดในเมืองผมก็บอกสร้างนอกเมืองถูกแล้วเพราะว่าสนามบินเนี่ยมันมีผลกระทบเรื่องของมลภาวะทางเสียงมีร่องเสียงเวลาเครื่องบินบินผ่านมีใครบ้านอยู่ลำลูกกาไหม คลองสองคลองสามคุณนอนฟังเครื่องบินทุกวันเลยอ่ะสักพักก็บินผ่านสักพักก็บินผ่านนะครับนั่นคือลักษณะ แล้วก็บอกว่าใช้กระบวนการที่ให้สนามบินไปอยู่นอกเมืองและขนส่งคนจากสนามบินเข้ามาในเมืองหรือจากเมืองไปสนามบินโดยใช้ระบบรางอันนี้เป็นมาตรฐานที่ทำเหมือนกันทั่วโลกเนาะอ่ะทีนี้มาดูอันต่อมา สไลด์ต่อมาพูดถึงเรื่องของ Ground Handling Company ครับ บริษัทที่ให้บริการภาคพื้นดิน Cabin Service ทำอะไรครับ ดูแลทำความสะอาด Cabin คืออะไร Cabin คือที่นั่งผู้โดยสาร เพราะฉะนั้น Cabin Service ก็คือหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของที่นั่งผู้โดยสาร พื้นที่ที่ผู้โดยสารอยู่ ดูแลทำความสะอาดเช็ดปรับเปลี่ยนอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ผมอธิบายเพิ่มเติมนะ Cabin Service เนี่ยสมัยก่อนเขาให้สายการบินเป็นคนทำเอง การบินไทยก็จะมีพนักงานที่เป็นพนักงานทำความสะอาดเครื่องบินเนี่ย เป็นกลุ่มคนแบบนี้แหละเนี่ยการบินไทยชุดการบินไทยเลยสีขาวๆแบบนี้ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนาะแต่เขาจ้าง outsource ละ เดี๋ยวในชุดการบินไทยเครื่องการบินไทยเลยนะครับ ก็ทำหน้าที่ในการทำความสะอาดเครื่องบิน ผมชอบเล่าให้ฟังว่าผมมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งเรียนมอต้นมาด้วยกัน แกจบมหาลัยแล้วแล้วแกก็ไปทำงานเป็น Cabin Service คนก็บอกโอ้ยไปทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดเครื่องบินเรียนจบตั้งปริญญาตรีทำทำไมวะเขารับวุฒิม หกนะ ก็บอกว่าเงินเดือนน้อยแต่ overtime เยอะมาก ถามว่าทำไม overtime เยอะมาก สมัยก่อน ที จี ย่อมาจาก Tomorrow Go ครับ Delay สะบั้นทันแหลกงานของเขาคือเขาจะได้มอบหมายว่าวันนี้เขาต้องทำความสะอาดเครื่องบิน flight ไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่ ถ้า flight นั้น delay สักสามชั่วโมงเขาก็นอนรอ เพื่อทำความสะอาดเครื่อง ระยะเวลาที่มันเลยไปก็จะกลายเป็น overtime ที่เขากินไปเรื่อยๆ แต่ละวันเขาบอกว่าเงินเดือนน้อยแต่ overtime มโหฬารเพราะว่าเขาได้ตัวนี้เยอะมาก แล้วงานก็ไม่ได้หนักหนาอะไรเท่าไหร่ ใช้เครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหลายแหละ happy หลังๆมาการบินไทยเริ่มรู้แก่ว่าเฮ้ย tomorrow go อย่างเดียวไม่ได้แล้ว แล้วก็กลุ่มแบบนี้ใช้ outsource ได้ก็เลยจ้าง Wingspan หาพนักงานแต่งชุดยูนิฟอร์มของการบินไทยทำตัวนี้แทนนะครับนอกเหนือจากเรื่องของการทำความสะอาดเขาอาจจะเปลี่ยนดูแลในเรื่องของ consumable on board คือสินค้าที่มันถูกใช้บนเครื่องบิน เช่น สบู่กระดาษชำระ toilet paper ทิชชู่อะไรแบบนี้นะครับ ก็กลายเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สำคัญ การบินไทยเพิ่งมีคนถ่ายคลิป เที่ยวบินไปญี่ปุ่นเห็นปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์ไต่อยู่บนเครื่องบิน คุณรู้จักปีเตอร์ใช่ไหมเห็นแมลงสาบไต่อยู่บนเครื่องบินก็ถ่ายคลิปมา แล้วเขาบอกว่าเจ้าของคลิปบอกไม่ต้องการเอาอะไรการบินไทยหรอกถ่ายมาให้ดูเฉยๆ แต่ไม่ต้องการร้องเรียน ผมบอกว่าเป็นผมก็ต้องร้องเรียนนะ มันมีแมลงสาบอยู่บนเครื่องนี่มันไม่ไหวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแมลงสาบขึ้นเครื่องบินได้นะครับ ไม่ต้องผ่าน immigration ด้วย วิธีการที่เขาทำคือเวลาผมอธิบายนอกเรื่องแล้วกันเล่าให้ฟัง เวลาส่วนใหญ่ที่เขาทำความสะอาดเครื่องบินเนี่ย เครื่องบินไม่ติดเครื่องเลยครับ เขาไม่เปิดแอร์ เพราะฉะนั้นมันจะร้อนแล้วเขาทำความสะอาดตอนกลางคืนครับ มันจะร้อนมาก สิ่งที่เขาทำคือเขาเปิดประตูฉุกเฉินไว้ แล้วเขาก็ทำความสะอาดไป ก็มันก็จะมีแมลงจากข้างนอกเนี่ยบินเข้ามา แล้วมันก็จะแอบอยู่ที่ไหนไม่รู้พอปิดประตูฉุกเฉินปุ๊บปิดประตูหมดปิดแมลงก็อยู่ข้างในนะ แล้วก็นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้หลาย ๆ สายการบินเวลาก่อนลงเครื่องขึ้นเครื่องก็ต้อง fumigate คือฉีดยาป้องกันอะไรทั้งหลายแหละนะครับ นี่เป็นกระบวนการ Catering คืออะไร เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครต้องตอบ Catering คือบริการด้านอาหาร Catering กลายเป็นจุดขายของหลาย ๆ สายการบินเลยนะครับ แล้วก็เป็นหน่วยงานที่น่าเข้าไปทำงานมาก เพราะว่าคุณต้องทำอาหารขึ้นเครื่องถึงแม้ว่าคุณบอกอาหารบนเครื่องรสชาติห่วยแตกมากก็ตามนะ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันต้องทำเตรียมไว้ก่อนนะครับเอ่อ catering ของการบินไทยเคยได้รับสมญานามว่าเป็นภัตตาคารลอยฟ้านะ เพราะว่าเขาทำอาหารเป็นสายการบินที่โปรโมทเรื่องอาหาร และอาหารไทยบนเครื่องบินการบินไทยอร่อยมาก เราเชื่อว่าอย่างนั้นนะการบินไทยโปรโมทแบบนั้น ของจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าผมลองเทียบดูหลายสายการบินโดยเฉพาะอย่างยิ่ง British Airways การบินไทยอร่อยกว่าเยอะ เราอาจจะคุ้นชินมากกว่า Catering ของการบินไทยเปิดร้านเบเกอรี่ เปิดร้าน catering เปิดร้าน Puff and Pie เต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้ขยายตัวเลย นอกเหนือจากนั้นไม่ใช่แค่สายการบินที่ทำอาหารอร่อยนะ ก็จะมีหน่วยงานเช่น แอล เอส จี Sky Chef อย่างเงี้ย เป็นหน่วยงานที่ทำอาหารโหลดใส่เครื่องโดยเฉพาะเลย ให้ให้บริการกับเครื่องบิน หลายสายการบิน low cost airline ก็ทำบ้างครับ แต่บอกว่าเขาไม่ได้ทำด้วยตัวเองเขาให้ outsource เช่น Air Asia บอกให้สีฟ้าเป็นคนทำ แล้วก็โหลดอาหารขึ้นเครื่องไปในนามของ Air Asia นะครับ นี่คือลักษณะ ขายได้เหมือนกันเนาะ work เหมือนกัน Ramp Service มีไหมเมื่อกี้มีคนว่า Ramp Service ทำอะไร ให้บริการในลานจอด เมื่อกี้ผมบอก ramp คืออะไรนะ Ramp area ทำหน้าที่อะไรนะจำได้ไหม เป็นลานจอดใช่ แต่ว่าลานจอดของ ramp area aircraft stand parking bay ต่างกัน Ramp เป็นลานจอดที่เตรียม เขาเรียกว่า pre-flight activity เป็นกิจกรรมก่อนที่ขึ้นบิน มันมีกิจกรรมอะไรบ้างก่อนที่ขึ้นบิน อันแรก towing aircraft towing คืออะไร towing คือตัวนี้ครับ tow tow truck อะรถที่ดันเครื่องบินออกไป ถามว่าทำไมเครื่องบินต้องมี tow truck ด้วยทำไมต้องต้องมีรถที่มันดันเครื่องบินออกไปด้วย เวลาเครื่องบินจอดอยู่ที่อาคารผู้โดยสารเอาหันหน้าเข้าเนาะ เวลาจะถอยหลังเครื่องบินถอยหลังด้วยตัวของเขาเองไม่ได้ ปกติเวลาผมไปสอนแล้วผมไปบรรยายผมบอกว่าเครื่องบินจริง ๆ ถอยหลังด้วยตัวของมันเองได้นะเขาทำ reverse engine ให้เครื่องบินสามารถถอยหลังเองได้ แต่ถามว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อยทำกัน เพราะ reverse engine จะเป็นตัวดูดสิ่งพวกสิ่งสกปรกหินดินทั้งหลายแหละให้เข้าเครื่องยนต์เขาเลยบอกว่าไอ้กระบวนการดูดให้มันเข้าเครื่องยนต์ตัวนี้มันทำให้ตัวเครื่องยนต์เสีย เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมทำเขาก็เลยต้องมีรถ tow truck คอยดันเครื่องบินออกไปนะครับเวลาไปคุยกับชาวบ้านเขาเวลาคุยกับเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมการบินก็บอกทำไมเครื่องบินต้องดันด้วยวะมันถอยหลังเหมือนรถยนต์ไม่ได้เหรอผมบอกว่าไม่ได้หรอกมันไม่มีกระจกหลัง นักบินมองไม่เห็นปรับกระจกไม่ได้ ไม่สามารถเห็นข้างหลังได้ เดี๋ยวชนเด็กทำไงอ่ะอันนี้คือลักษณะนะก็บอกว่าต้องมี tow truck เพราะว่ามัน reverse ด้วยตัวมันเองไม่ได้นะครับ Lavatory drainage คืออะไร ลองเดาดิ Lavatory คืออะไร Lavatory drainage คือ Lavatory คือห้องน้ำนะครับ drainage คือเอา ของเสียจากห้องน้ำเนี่ยไหลลงมาปล่อยลงมา ก็ชอบแซวคนอื่นเขาหลายคนผมก็ยังงงนะว่าปัจจุบันก็ยังมีคนไม่รู้ มีคนเคยถามผมว่าเมื่อปีที่แล้วมีคนถามผมว่าอาจารย์ถามจริงเหรอเวลาเข้าห้องน้ำเครื่องบินเนี่ยเวลาทำธุระหนักเสร็จแล้วเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนเขาถามผมว่ามันไปอยู่ที่ไหนผมก็เข้าข้อเลยอ๋อทิ้งลงอากาศ เขาปล่อยลงหลังคาบ้านใครไม่รู้บอกจริงเหรอบอกจริงนี่ความสูงระดับ สามหมื่น ฟีตเวลาทำคุณคุณทำธุระเสร็จมันทิ้งลงอากาศมันสลายแล้วเพราะแรงเสียดทานผมก็คุยโม้ใหญ่เลยด้วยความสนุกปากเชื่อเว้ย เขาก็เชื่อใหญ่เลย <laughs> เขาไปคุยต่อผมก็ต้องไปแก้ตัวบอกเอ้ยไม่ใช่นะมันมีถังเก็บไว้แล้วก็มีเวลาเครื่องบินมันลงแล้วก็ drain มีข่าวอยู่ข่าวนึงครับของสายการบิน บี เอ British Airways ผู้โดยสารเข้าห้องน้ำเคยเข้าห้องน้ำบนเครื่องบินไหมเขาไม่ใช้ระบบน้ำนะ ไม่ได้ใช้เป็นเหมือนชักโครกบ้านเราที่ใช้ระบบน้ำในการให้สิ่งปฏิกูลมันลงไปเขาใช้ระบบ suction คือใช้แรงอากาศดูดลงไปมีผู้โดยสารอยู่คนตัวใหญ่แล้วก็นั่งผมฝากคุณไว้นิดนึงถ้าคุณตัวใหญ่แล้วคุณต้องนั่งห้องน้ำบนเครื่องบินคุณพยายามถ่างขาให้มันมีอากาศระบายด้วยนะคุณไปนั่งมีหนีบปิดตัว ชักโครกไม่ได้นะครับผู้โดยสารท่านนี้นั่งหนีบแล้วก็ปิดชักโครกหมดเลยแล้วเวลาเขากดตัว flush อ่ะมันก็ดูดอากาศมันก็ดูดแล้วมันไม่มีอากาศที่ไหนดูดมันก็ดูดทั้งก้นลงไปปรากฏว่าติดเอาก้นออกไม่ได้คุณคิดดูว่านั่งบนนั่งคนก็เห็นว่านั่งในห้องน้ำนานน่ะเพื่อนเขาก็ไปตามพนักงานก็ไปตามก็ใช้กุญแจไขมีวิธีการไขห้องน้ำบนเครื่องบินนะไม่ต้องใช้กุญแจมีปุ่มปุ่มหนึ่งที่สามารถทำให้มันปลดล็อกออกไปได้เข้าไปดูบอกว่าติดเอาออกไม่ได้ที่เศร้าคือคนก็พยายามมาดึงหลายคนก็ออกไม่ได้ ต้องนั่งในชักโครกแล้วก็ landing แบบนั้นน่ะ แล้วก็ต้องให้พนักงานเข้ามาไขไอ้ตัว release air คือ ปลดไอ้ตัวแท้งนี้ออกไปมันอากาศมันก็ไหลหมุนเวียนเข้าไปถึงออกได้ ถามว่าเจ็บอะไรไหมคงไม่เจ็บหรอกแต่ถามว่าอายไหมคงอายมาก นี่คือลักษณะฝากไว้หน่อยนะ Lavatory drainage ครับเป็นเอาพวกสิ่งปฏิกูลจากห้องน้ำออกมา Water cartridge ครับเป็นรถเติมน้ำนะครับบนเครื่องบินเราใช้น้ำในการแปรงฟันล้างหน้าน้ำในห้องน้ำแบบนี้นะครับก็จะต้องมีน้ำสะอาดไหลเข้าไป Luggage handling คืออะไรเดาซิ Luggage handling คือ luggage คืออะไรสัมภาระกระเป๋าสัมภาระเนาะ Luggage handling ก็คือคนที่โหลดกระเป๋าสัมภาระนี่มันทำให้กระเป๋าเราพังเนี่ยคนพวกนี้แหละพูดเล่นนะคนที่ดูแลกระเป๋าสัมภาระโหลดขึ้นเครื่องโหลดลงจากเครื่องแบบนี้ Refueling ครับเติมน้ำมันครับ Ground Power Unit ครับเป็นหน่วยงานที่ให้บริการ เขาเรียกอะไรอะระบบไฟให้กับเครื่อง เครื่องบินมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับอยู่บนเครื่อง แต่เวลาเครื่องบินจอดต้องใช้ในเรื่องของการทำความสะอาด ใช้ในเรื่องของการซ่อมบำรุงใช้ไฟ เครื่องบินจะไม่เปิดแบตเตอรี่ของเครื่องบินเองครับเขาใช้เสียบปลั๊กเสียบ ground power unit จะเป็นเครื่องยนต์อันใหญ่ๆ แล้วก็ปั่นไฟ นะครับ แล้วก็เอาตัวปลั๊กเสียบเข้าไปนะครับ Passenger stair ครับ บันไดผู้โดยสารในกรณีที่เครื่องบินไม่ได้จอดอยู่ที่ Air Bridge Air Bridge ที่คืองวงช้างที่คุณเรียกกันนะนะครับ หรืออสุดท้าย guiding for parking position อีตาคนนี้ครับที่เขาถือไม้ปิงปองสองอันทำท่า marshalling อยู่เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวคุณจะได้ทำ guiding for parking position ดูว่าเอ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงจอดยังไง เราต้องให้สัญญาณมือเพราะว่าในบางกรณีเราสื่อสารกันไม่ได้ครับไอตัว marshalling signal จะระบุว่าเฮ้ยคุณควรจะจอดหรือยังนักบินควรจะสตาร์ทเครื่องยนต์มีไฟไหม้มีอะไรแบบนี้ก็สามารถระบุได้ใช้สัญญาณมือติดต่อกับนักบินนะครับนั่นคือ ramp service passenger service ครับ เนาะนี่คือเรื่องของการ handling นะ passenger service ก็จะเป็นเรื่องของการให้บริการผู้โดยสารนะครับ ให้บริการทั้งในตัวอาคารผู้โดยสารนะครับไม่ไม่อยู่ในลานจอดแล้วเนาะอยู่ในอาคารผู้โดยสารมีอะไรบ้างครับอันแรก ให้บริการในเรื่องของ check in counter ครับให้บริการ check in counter ให้บริการออกใบออกเอกสารในการเช็คอินตรวจสอบนะครับก่อนผู้โดยสารจะเดินทางออกนอกประเทศคุณต้องไปเช็คอินที่สิงคโปร์เดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอเปิดให้คุณดูนะบอกว่าที่สิงคโปร์เขามีบริการ check in counter แบบ self check in ไม่มีพนักงานอยู่ที่นู่นเลยมีน้อยมากครับคุณเอาบัตรไปสแกนเอาตั๋วไปสแกนเอาพาสปอร์ตสแกนคุณเอากระเป๋าไปโหลดเองแบบนี้ให้บริการแบบ check in counter ที่ไต้หวันก็สนุกครับที่ไต้หวัน ไทเปจะมี main station ที่เป็นสถานีรถไฟหลักของเขาครับมีการบริการเช็คอินด้วยตัวเองเหมือนกันเอากระเป๋าไปโหลดเองสัมภาระก็จะไปถึงสนามบิน คุณก็มีเวลาช้อปปิ้งอีกนิดหน่อยนะครับ ให้บริการที่ gate arrival gate ให้บริการที่ที่ประตูทางเข้านะเวลาผู้โดยสารเข้าเมืองมาหรือเข้าประเทศมาให้บริการที่ประตูทางออกก่อนที่จะขึ้นเครื่องเขาก็จะต้องเช็ค boarding pass ต่างๆทำไมถึงต้องมีการบริการที่ gate ทำไมถึงต้องไปเช็คจำนวนผู้โดยสารที่ gate อธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับหลายๆสายการบินเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย แล้วเขากลัวเรื่องของผู้โดยสารตกหล่น ผมต้องการบินไปอเมริกาสมมุตินะผมเอากระเป๋าโหลดได้ได้ boarding pass ขึ้นเครื่องแล้ว ปรากฏว่าผมไม่ขึ้นเครื่องสายการบินบินไม่ได้นะครับสิ่งที่สายการบินจะต้องทำคือจะต้องเอากระเป๋าของผมเนี่ยที่ผมไม่ได้ขึ้นเครื่องโหลดออกมาก่อน ถามว่าทำไมถึงต้องโหลดออกมาก่อน กลัวว่ามันจะมีสิ่งผิดกฎหมาย กลัวว่าจะเกิดการก่อการร้ายขึ้นมา นั่นคือลักษณะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการให้บริการที่หน้า gate นะครับ มีเรื่องของ Staff Transfer Counter มีให้บริการอยู่ที่เคาน์เตอร์สำหรับผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผู้โดยสารบินมาจากสวีเดนลงสุวรรณภูมิ แล้วอยากจะต่อไปภูเก็ตเลยเนี่ย การบินไทยก็จะมีพนักงานอยู่ที่ transfer counter ให้บริการเปลี่ยนเครื่องนะครับ Field Operation ครับ ให้บริการภาคสนาม ไม่ใช่แค่น้ำมันอย่างเดียวเนาะ ให้บริการเป็นภาคสนามแล้ว Service หรือการบริการตัวนี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องบิน เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารต่างๆนะครับ ระหว่างพนักงานของสายการบิน หอควบคุม ท่าอากาศยาน เป็นการบริการติดต่อสื่อสารในภาคสนาม ในกรณีฉุกเฉิน เครื่องบินจะต้องจอดที่ไหน เครื่องบินจะต้องบินไปที่ไหน ออกรันเวย์ที่เท่าไหร่ ก็จะเป็นหน่วยงานแบบนี้ติดต่อประสานงาน นะครับ แต่เวลาคุณเรียนไปเรื่อยๆ ก็จะมีบทอยู่บทหนึ่งบอกว่ากระบวนการบินทำยังไงบ้าง ต้องขอติดต่อ หอบังคับการขออนุญาตการบิน อันนี้เราเรียกว่า Field Operation นะครับ